สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา สอนเทคนิคในการรักษากระดูกทับเส้นหลังนะครับ กระดูกสันหลังเรามีสามสิบหกข้อนะครับ มันจะมีหมอนกระดูก คอยรองไว้นะครับรองกระดูกให้มาชนกันพอเราทำงานหนักๆเข้าหมอนรองกระดูกจะเบี้ยวครับมันจะมาชนกันเงี้ยครับทับเส้นประสาทแล้วทำให้ปวดหลังนะครับแล้วก็ปวดในเบ้าก้นนะครับชาลงขาเลยครับ อาการสังเกตง่ายๆครับเราจะปวดในเบ้าก้นและชาลงขานะครับจะเจ็บนะครับวิธีเนี้ย จะช่วยรักษาให้หายขาดนะครับ สำหรับคนที่ไปหาหมอแล้วหมอบอกว่าให้ไปผ่าตัดได้เลยอ่ะก็ไม่ต้องไปครับใช้วิธีของผมหายแน่นอนครับ วิธีง่ายๆครับเอามือตรงๆครับดึงออกไปอย่างนี้นะครับให้มือให้ตรงนะครับแล้วเอามือ ฝ่ามือเนี่ยครับไว้ที่ง่ามขาเราอย่างเงี้ยทั้งสองข้างอย่างนี้นะครับ ไว้อย่างนี้นะครับจากนั้นก็ดันแขนออกไปครับ อ้าขาให้กว้างอย่างนี้หน่อยนะครับดันแขนออกไปนะครับให้แขนตึงติดลำตัวนะครับให้แขนตึงติดลำตัวนะครับดูนะครับก้มไปครับ เอาไว้ที่ง่ามขาอย่างนี้ครับแล้วแขนตึงติดลำตัวเห็นไหมครับ พอแขนตึงติดลำตัวปุ๊บเราจะรู้สึกว่ามันตึงมาหมดเลยครับข้างหลังนะครับเป็นการงัดกระดูกออกนะครับ สังเกตนะครับผมจะติดลำตัวเห็นไหมครับแล้วก็ทำการโยกครับไม่ต้องเกร็งตัวนะครับไม่ต้องกั้นลมหายใจมันจะเจ็บหน่อยนะครับเจ็บต้องทนนะครับ นี่นะครับหนึ่งสองสามเนี่ยครับไล่ไปครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเนี่ยครับแรงๆนะครับอย่าลืมนะครับแขน ตรงนะครับ แขนติดลำตัวตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับแขนดันออกไปครับยกไหล่ขึ้น ให้มันดันครับเป็นการงัดกระดูกออกนะครับ พอเราทำอย่างเงี้ยมันจะตึงนะครับแล้วเราจะได้ถ้าวันไหนอ่ะเราทำแล้วเราได้ยินเสียงดังกรึบอ่ะ กระดูกมันจะลั่นออกจากกันครับกรึบ ทำให้หมอนรองกระดูกกลับเข้ามาที่เดิมครับ หายขาดเลยครับ ไม่ต้องไปหาหมอเลยครับใช้วิธีนี้นะครับเป็นการช่วยรักษากระดูกทับเส้นครับถ้าไม่เข้าใจอะไรก็โทรมาครับศูนย์ แปด เก้า ห้า สาม หนึ่ง แปด เจ็ด สอง หนึ่งนะครับผมช่วยได้นะครับเพราะผมนี่กระดูกสันหลังคดเป็นตัวเอสเลยครับหมอให้ไปผ่าที่โลกแล้วนะครับฝังเข็มมาเกือบยี่สิบครั้งก็ไม่หายนะครับมาได้วิชานี้ครับทำไปประมาณเดือนสองเดือนนะครับหายขาดนะครับไม่เจ็บแล้วก็เดินได้ครับตอนแรกผมเดินไม่ได้ครับขาลีบไปข้างเลยเพราะเลื่อนไม่เดินนะครับ ตอนนี้ก็สบายครับออกกำลังกายได้แข็งแรงเหมือนเดิมวิ่งได้แล้วครับแต่ก่อนวิ่งไม่ได้นะครับสามเดือนนอนซมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับแชร์ต่อๆไปนะครับได้บุญครับเพราะว่าไม่เสียตังค์นะครับ เป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับตอนนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ